อยากดูข่าวดังต้องดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวดังประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงที่ช่องสตางค์มีเดียนะครับ ใครอยากเสนอข่าวดังอะไรให้สตางค์อ่านนะครับ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนไปได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ขึ้นต้น แอสไซน์ ตามด้วยสตางค์มีเดียนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเสนอข่าวดังผ่านทาง ไลน์ ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ข่าวดังข่าวดีครับ น้ำมันเบนซินลดราคาประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ สตางค์นะครับ สตางค์ขอเช็คจากราคาปั๊มปตท.นะครับ อี แปดห้า นะครับ ลด สามสิบ สตางค์เหลือ สามสิบสองบาทหกสิบสี่ สตางค์ อี ยี่สิบ ลดไป ห้าสิบ สตางค์ครับ ราคาอยู่ที่ สามสิบห้าบาทสี่สิบสี่ สตางค์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ลดไป ห้าสิบ สตางค์ ราคาเหลือนะฮะ สามสิบหกบาทยี่สิบสอง สตางค์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ลดไปประมาณ ห้าสิบ สตางค์เหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ สามสิบหกบาทห้าสิบห้า สตางค์ ในส่วนของเบนซินนะครับ ลดไป ห้าสิบ สตางค์ ราคา สี่สิบสามบาทเก้าสิบหก สตางค์นะครับ ส่วนดีเซลก็มีการลดด้วยนะครับ ห้าสิบ สตางค์ ดีเซล บี เจ็ด เนี่ยราคาอยู่ที่ สี่สิบห้าบาทหกสิบหก สตางค์ และซูเปอร์พาวเวอร์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ลดไป ห้าสิบ สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่สิบสองบาทสี่ สตางค์นะครับ ซึ่งราคาได้ปรับลดตั้งแต่ตีห้าวันนี้แล้ว คุณผู้ชมก็สามารถไปเติมน้ำมันกันได้นะครับ ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นนะอ่ะมาดูอีกหนึ่งข่าวกันบ้างนะครับ ข่าวดีแล้วมาดูอีกหนึ่งข่าวที่ต้องระวังแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยเนี่ยก็พยายามไปทำงานต่างประเทศทั้งถูกกฎหมายบ้าง แล้วก็ผิดกฎหมายบ้าง แต่มีคนไทยบางกลุ่มนะครับไปทำงานที่เกาหลีใต้แบบผิดกฎหมาย ซึ่งเขาใช้ทับศัพท์ว่าผีน้อยนั่นเองนะครับ ล่าสุดเนี่ยโลกโซเชียลได้มีการแชร์ข้อมูลเทคนิคทำอย่างไรให้ไม่ติดตม.เกาหลีนะครับ ซึ่งเป็นการเล่าประสบการณ์ของผีน้อยจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะครับ อย่างเช่น ใช้รูปสติกเกอร์ติดที่พาสปอร์ตเพื่อแฝงตัวว่าเราเนี่ยเป็นแฟนคลับศิลปินเกาหลีนะ ไปตามศิลปินเกาหลีนะไม่ได้ไปทำงาน แล้วก็หลีกเลี่ยงการใส่เสื้อยีนนะครับ รวมถึงเสื้อคลุมขนเฟอร์และเสื้อยืด ต้องไม่คุยกับคนไทยที่ไปด้วยกัน งดรับของฝากและให้ยืมสิ่งของกันและกัน เพราะเจ้าหน้าที่จะสงสัยว่ามาด้วยกันล่าสุดทางผู้อำนวยการกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ จากกรมการจัดหางานได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยเกาหลีใต้เขาได้ตื่นตัวนะ มีการส่งเจ้าหน้าที่จากเกาหลีมาที่ไทยนะ ประจำที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้ว เพื่อจับตาดูนักท่องเที่ยวกลุ่มเสี่ยง จากนั้นเขาจะมีการบันทึกข้อมูลและส่งข้อมูลไปที่เจ้าหน้าที่ปลายทางจากสนามบินของเกาหลีใต้ เพื่อที่จะคัดคนในการเข้าแผ่นดินเกาหลีนั่นเองนะครับ โดยขอให้กรมการท่องเที่ยวนะครับของไทยเนี่ยแบ็คลิสต์บริษัททัวร์ที่ส่งออกผีน้อย นี่คือการขอของเกาหลีนะครับ และบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องพร้อมร่วมมือกับตำรวจในการดำเนินคดีครับ จากข้อมูลวันที่ สามสิบเอ็ด มิถุนายนปีที่ผ่านมาก็คือปีนี้นะฮะ พบว่ามีคนไทยที่อยู่ในเกาหลีประมาณ หนึ่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าคน แล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าคนอยู่อย่างผิดกฎหมายนะครับ คนเหล่านี้อาจจะได้เงินทำงานก็จริง แต่จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ในการจ้างงานตามกฎหมาย หากเจ็บป่วยต้องขอความร่วมมือจากสถานทูตไทยในประเทศเกาหลีใต้ ก็เป็นภาระงบประมาณต่อประเทศแล้วก็เสี่ยงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยอยากให้ไปถูกกฎหมายจะดีที่สุดครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นภาพลักษณ์กับประเทศไทยด้วยนะครับ มาดูอีกหนึ่งข่าวกันบ้างข่าวดีนะครับ วันนี้ทางประกันสังคมสามารถที่จะรักษาโควิดผ่านสามแอปพลิเคชันได้ แบบเหมือนกับคนที่มีบัตรทองและข้าราชการได้แล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่มีประกันสังคมนะ แล้วป่วยโควิดเนี่ยจะทำอย่างไร ตอนนี้สามารถพบแพทย์กับ telemedicine ได้นะครับ คือเอ่อติดต่อแพทย์ผ่านทางแอปพลิเคชัน แล้วก็จะมีการส่งยาฟรีถึงบ้าน สาม แอปนะครับ แอปแรกนะครับ ก็คือแอป Clinic แอปนี้เนี่ยรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศ รวมถึงกลุ่มสีเขียวและกลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับ อย่างเช่น โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคอ้วน โรคมะเร็ง และโรคเบาหวานและหญิงตั้งครรภ์นะครับ นี่เขาก็รับที่จะช่วยเหลือนะครับ แอปที่สองเป็นแอปหมอดีนะครับ รับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศเฉพาะกลุ่มสีเขียว ไม่รวมกลุ่ม หกศูนย์แปด แล้วก็อีกหนึ่งแอปชื่อว่าแอป Good Doctor นะครับ รับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียว ไม่รับกลุ่ม หกศูนย์แปด และรับเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่พื้นที่กทม นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการเท่านั้น ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดเข้าข่ายในกลุ่มไหนก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั้น และติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้ แต่จะติดต่อก็ต่อเมื่อเมื่อคุณตรวจ เอ ที เค ขึ้น สอง ขีด แล้วก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และลงทะเบียน ถึงจะสามารถที่จะติดต่อจากแอปเหล่านี้ได้เพื่อรับการช่วยเหลือและก็รับยาฟรีส่งให้ถึงบ้านนะครับ อันนี้คือคนที่ได้สิทธิ์ก็คือคนที่มีประกันสังคมทุกมาตรา รวมถึงคนที่มีบัตรทองและข้าราชการก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้ครับ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งข่าวปิดท้ายข่าวนี้ค่อนข้างเป็นห่วงมากนะครับ คุณปวีณาเนี่ยบุกช่วยเหลือเด็กเจ็ดขวบนะครับ อยู่กับพ่อเลี้ยงและแม่แท้ๆ ถูกพ่อเลี้ยงกระทืบนะฮะ แล้วก็เป็นแผลเต็มตัวเลย เด็กแค่เจ็ดขวบเท่านั้นครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจแล้วก็คุณปวีณาหงสกุล เป็นมูลนิธิปวีณานะครับ รวมถึงบ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานคร และเจ้าหน้าที่จากพม.เนี่ยเข้าไปตรวจค้นห้องพัก พบเด็กชาย เอ นะครับ อายุ เจ็ด ขวบ ก็ได้รับการประสานว่าน้อง เอ เนี่ยถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย และพ่อเลี้ยงติดยาเสพติดทุบตีอย่างหนักนะครับ ทันทีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปพบนะครับ น้อง เอ มีสภาพร่างกายบริเวณแขนขา ศีรษะและใบหน้ามีรอยแผลครับ นอกจากนั้นที่บริเวณขาพบรอยแผลหลายจุด อุ้งมือขวาของน้องมีรอยช้ำบวมปูดขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการเชิญตัวพ่อเลี้ยงนะครับ คุณศักดิ์สิทธิ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี และแม่แท้ๆ คุณฤทัยรัตน์อายุ ยี่สิบห้า ปี มาสอบปากคำที่โรงพักนะครับ แล้วก็เข้าช่วยเหลือเด็ก จากการให้การนะครับ พ่อเลี้ยงบอกว่ายอมรับว่าได้ตีแล้วก็ทำร้ายร่างกายลูกจริง เพื่อเป็นการสั่งสอน เนื่องจากลูกซนและพูดจาหยาบคาย เรื่องของยาเสพติดยอมรับว่าเคยถูกดำเนินคดี แต่ตอนนี้เนี่ย เคี้ยวแค่ใบกระท่อมและกัญชาแทนหลังจากเปิดเสรี อ้าว ตอนนี้นะรัฐบาลประกาศว่าการใช้กัญชาต้องเพื่อการแพทย์เท่านั้นนะครับ แต่นี่ไม่ใช่การแพทย์ผิดกฎหมายนะครับ หลังจากนี้นะครับน้องเอเนี่ยจะอยู่ในความดูแลของพม.และทางพม.ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีตามพรบคุ้มครองเด็กมาตรา สี่สิบ นะครับ ข้อหาทำร้ายร่างกายเด็ก ทั้งนี้น้องเอได้บอกกับตำรวจชัดเจนนะครับว่าถูกพ่อเลี้ยงและแม่แท้ๆกระทำรุนแรงสุดคือถูกกระทืบฮะพ่อเลี้ยงกระทืบ จากนั้นทางพม.เนี่ยก็จะส่งตัวน้องไปดูแลที่บ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานครต่อไป ก็ถือว่าเป็นข่าวที่แย่พอสมควรนะครับ ทางพ่อเลี้ยงและ แม่แท้ๆของน้อง ทำกับน้องได้ลงคอนะฮะ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับเห็นครอบครัวหรือเด็กที่ถูกกระทำแบบนี้พบเบาะแส ก็สามารถแจ้งข้อมูลไปที่ทางพม.ของจังหวัดของท่านนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเด็กเหล่านี้จะต้องอยู่ในสภาวะที่มันแย่ แล้วก็โดนทำร้ายร่างกาย เป็นอะไรที่น่าเศร้าสำหรับสังคมไทยมากครับ นี่คือข่าวดังที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับ หากใครชอบฟังและดูข่าวดังแบบนี้ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องสตางค์มีเดียนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย สตางค์จะทำข่าวดังให้คุณทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ พรุ่งนี้จะมีข่าวดังอะไรมาฝากคุณผู้ชมต้องห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วเจอกันพรุ่งนี้กับสตางค์ข่าวดังเวลาบ่ายโมงตรงที่ช่องสตางค์มีเดียครับ
ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับจะกลับมาไลฟ์สดในวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไป สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งและเบอร์เดิมด้วยใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ที่ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับ